สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กก็มาเที่ยวหัวหินนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวนะคะ ตรงจุดชมวิวนะคะ ตรงเขาหินเหล็กไฟนะคะ หัวหินนี่ปุ๊กมาบ่อยมากเลยแต่ว่าไม่เคยขึ้นมาตรงจุดตรงนี้เลยนะคะ ก็เลยวันนี้จะพาเพื่อนๆนะขึ้นมาเที่ยวกันนะว่า ตรงนี้มีอะไรบ้างเมื่อกี้ระหว่างทางเดินมาก็แบบมีลิงเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าตรงจุดนั้นว่าเขาบอกว่าจุดตรงนี้จะเห็นหัวหินแบบกว้างมากๆเลยนะคะ ไปดูมุมกันค่ะ ไปเลยตามมา ไปนี่เราจะพาไปดูชมวิวกันนะคะ <laughs> เราจะพาไปชมวิวกันนะคะ มาเร็ว ก็นี่เราก็มาถึงบริเวณจุดชมวิวจุดที่ 4 นะคะ คราวนี้เขาก็จะมีจุดชมวิวหลายจุดเลย 1 2 3 4 แต่จุดเนี้ยก็เขาบอกว่าตรงนี้จะไม่เหม็นขี้ลิง <laughs> เราก็ได้มาจุดนี้ นี่จะเห็นวิวแบบโหกว้างมากของหัวหินเลย แล้วก็แบบเห็นท้องฟ้าเห็นทะเลสวยงามมากๆค่ะ ใครยังไม่เคยขึ้นมาก็แนะนำให้ขึ้นมาเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก <laughs> วันนี้เรามาเที่ยว เขาเต่า วนอุทยานเขาเต่ากันนะคะ เดี๋ยวกำลังหาทางเข้าอยู่จะเข้าไหน ตอนนี้เราก็มาถึงด้านในของวัดถ้ำเขาเต่าแล้ว ข้างในบรรยากาศดีมาก เป็นวัดที่อยู่ติดริมทะเลเลยนี่เพื่อนดูได้ ติดริมทะเลเลย แล้วก็ที่นี่ก็มีพระด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นมีคนเขาไปทำสังฆทานทำบุญกันด้วยเนาะ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับติดกับอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยมาหัวหินบ่อยมาก แต่ไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยบรรยากาศดีมาก เป็นวัดที่อยู่ติดทะเลสวยงามมากๆเลย จะเห็นวิวทะเลแล้วก็มีเรือประมงตรงนี้ด้วย ใครเข้ามาก็เขาเรียกอะไรมาหัวหินนะก็ลองมาตรงนี้ดูเนาะ
ไปไง
สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาที่นี่อ่ะ <laughs> สำหรับคนที่เคยมาตรงแบบบริเวณจุดชมวิวแบบนี้นะคะ วิวสวยมากๆ แล้วก็ลมดีมากๆเลยก็คือแนะนำอีก2ที่เลยนะคะ นอกจากตัวเมืองหัวหินแล้วนะ ก็จะมีตรงหินเหล็กไฟนะตรงนั้นที่นึงแล้วก็ตรงนี้เขาเต่าที่นึงคือแบบบรรยากาศดีมาก ก็เดินมาไม่ได้ไกลมากค่ะ สวยเป็นวัดที่อยู่ริมทะเล ใครมีโอกาสได้มาก็แนะนำเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะระหว่างเมื่อกี้ออกมาจากเขาเต่าเนาะเราก็ผ่านคาเฟ่สวยๆอันนี้เห็นในรีวิวเยอะมากพอดีขับผ่านพอดีก็เลยแวะกันซะเลยนะ อันนี้นะคะคาเฟ่ชื่อ The Memory อะไร Memory House Cafe สวยมากเป็นคาเฟ่สีขาวๆแล้วก็มีดอกไม้สีๆด้วยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกัน และนี่แล้วก็คือตอนขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีเสียค่าบัตรคนละ 50 บาท แต่ค่าบัตรก็เอามาทำเป็นส่วนลดในการซื้ออาหารหรือว่าขนมในร้านได้หรือน้ำได้ด้วย อันนี้เราก็ซื้อของเพิ่ม ซื้อประมาณเท่าไหร่5แก้ว 656 บาท <laughs> ได้รับส่วนลดอีก 250 บาท เมื่อกี้ที่เรามาก็สรุปเราจ่าย 406 บาท อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้แจ้งเตือนในการที่ว่าถ้าน้ำเราได้เราค่อยไปเอาเนาะ ระหว่างรอน้ำเราก็ถ่ายรูปเล่นๆ สวยๆ บรรยากาศรับบรรยากาศไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าร้านนี้มีมุมไหนสวยๆ น่ารักน่าถ่ายรูปบ้าง ใช่ โห
นี่บ่อน้ำ
ว้าย
ไหน
อุ้ยระวังมันตัวหนูเอามือปัดนะ
มีที่พักด้วยอยากมีที่พักอีกไหมอ่ะ
อืม ตรงนี้
มีอีกไหมอ่ะมี
ว้าย
มีสีชมพูด้วยมามีเอาสีชมพูไหมอ่ะเพราะว่ามามีเป็นผู้หญิง
นี่สวยจังเลยอ่ะเนี่ยสีแก้มหนู ที่นี่ก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากๆเลยโดยเฉพาะมุมนี้เป็น signature ของที่ร้านนี้เลยนี่เขาจะแต่งแบบเป็นต้นอะไรไม่รู้เป็นสีๆเต็มไปหมดเลย ใครอยากได้โทนไหนก็เลือกได้ตามสบายใจชอบ แล้วก็อยู่ติดนี่ไงอ่างนะอะไรนะ ด้านนู้นก็จะเป็นเขาเต่าที่เราไปมาเมื่อกี้นี้มองไปฝั่งนู้น นี่หน่อย เดี๋ยวบอกก็ ไปแล้วนะเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วกลับอะไรกลับโรงแรมกันแล้ว ถ่ายรูปกันหนำใจแล้ว น้ำที่นี่อร่อยมาก ไป วันนี้เราก็มาเที่ยวที่วนอุทยานปราณบุรีกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนป่าโกงกางแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าศึกษาธรรมชาติแล้วพาเด็กๆมาศึกษาธรรมชาติการต้นไม้กัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเด็กไปนั่งเรือด้วยเขาบอกว่าข้างในมีเรือให้นั่งด้วย น่าจะสนุกดี แล้วก็มีให้อาหารปูด้วยนะ ก็เป็นที่หนึ่งที่หัวหินที่เราไม่เคยมาเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มากัน เลยหัวหินมานิดเดียวเองเนาะไม่ไกลมาก เนี่ยต้นมีชื่อต้นมงต้นไม้
500 500 บาท ไม่เห็นมีปูเลย อืม
หันหน้ามานี่จ้ะ หันหน้ามางี้จ้ะ หน้ามาทางนี้ เดี๋ยวให้นั่ง เรือมันค้างอยู่เดี๋ยวให้นั่ง หลงเดี๋ยวให้นั่ง นั่งเลยครับ คุณผู้หญิงนั่งเลยครับ เรือมันค้างอยู่เอียง
อ๋อแม่นั่ง
นั่งเลยจ้านั่งเลยเดี๋ยวเสียหลัก
อ้าว อันตรายไหมคะเนี่ย เมื่อกี้ฟู
คืออะไร
ก็เขาบอกว่ามีมาอยู่กับไม่ออก ฮะ มีตัวอะไร คะ
ลุงเขาบอกเดี๋ยวพาไปดูปากอ่าวทะเลนะครับ อันนี้กำลังจะออกทะเลนะครับ
ไม่ออก
เป็นปากอ่าว
โอ๊ย ฮะ อะไรนะคะ
พามาได้แค่ตรงปากอ่าวนะครับ เพราะว่าเรือเล็กออกทะเลไม่ได้ครับคลื่นแรง
อ๋อไปส่งหน้าหาดหรือเปล่า เชิญครับขอโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
อันนี้ขึ้นมาเป็นจุดชมวิวอะไรสักอย่าง
ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปนั่งเรือกันมาแล้วเนาะโหตื่นเต้นน่าดูนะคะ มีความโคลงเคลงนิดหน่อยก็ที่นี่ก็ถือเป็นที่ดีที่หนึ่งเลยที่แบบพาครอบครัวพาเด็กๆมานะ ก็คือได้แบบต้นไม้ก็คือไม่ร้อนแล้วละทางเดินเข้ามาคือเดินเข้า 500 เมตร เดินออกอีก500 เมตร ก็แบบกำลังได้สบายๆเลย ใครอยากพาลูกพาหลานมานั่งเรือท่องเที่ยวก็นะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวเลย ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ